ผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยเมื่อวานนี้ตอนเช้าๆมีพระรูปหนึ่งท่านไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านแถวปทุมธานี แล้วสุนัขพันธุ์พิษบูของบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันหลุดออกมาคือพันธุ์นี้มันดุอยู่แล้วใช่ไหม
หหมาไล่กัดพระ
นี่มันไล่กัดพระนะฮะ คือหลวงพ่อเนี่ยวิ่งหนีเนี่ยจีวงจีวรฝาบาทนี่ตกกระจายหมดเลยนะฮะ ล่าสุดวันนี้เราไปตามเรื่องนี้มาให้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนี่ฮะโอ้โหนี่อาการบาดเจ็บของพระนะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
เพราะเขาเป็นเด็กโภชนาการจึงสำคัญ ไฮ คิว ยู เอช ที พัฒนาสูตรเฉพาะเพื่อลูกวัยเรียนรู้วิธีคือว้าว เตียงโอ้โห ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ลูกว่าชอบ
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้สององศาใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้สององศาไม่อับชื้นไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
คุณพร้อมไหม ที่จะก้าวสู่โอกาสที่เปิดกว้างไปด้วยกัน โอ อาร์ ร่วมสร้างโอกาส โอ อาร์
มาบ่อยมาเก่งต้องเจอมาจิคลีนแอคทีฟสูตรไม่มีกรดไฮโดรคลอริกล้างคราบขาประจำออกง่ายสบายไม่กัดกร่อน
Feel good
กลิ่นใหม่ Minty Fresh
คุณชอบแบบไหนให้หน้าดูสว่างกระจ่างใสต้องจุฬาเฮิร์บแตงโมช่วยลบเลือนฝ้าแดดก็จุฬาเฮิร์บลำไยช่วยลดเลือนริ้วรอยก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแผ่นชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะผิวสวยจริงจุฬาเฮิร์บ
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้งแต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันทีใหม่ Dove
ยาสีฟันเจเดนทรีนวันสกัดจากสมุนไพรสิบชนิดแปรงครั้งเดียวช่วยคลีนได้สามช่วยคลีนฟันให้ดูขาวสะอาดปิ๊งช่วยคลีนลมหายใจ หอมสดชื่นช่วยคลีนกลิ่นปากมั่นใจมากได้ยาวนานโอมั่นใจเจเดนทรีนวันจากจุฬาเฮิร์บ
ผ้าก็แน่นแถมคราบก็หนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Breeze Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Breeze Excel สุดเข้มข้น
พังหมด
หมาสนจัด คุณตื่น งานท่วมจัด จะแบบไหนก็ Plus ดัชชี่โยเกิร์ตแนวใหม่มีดีที่โปรไบโอติก แอล พี ซี สามสิบเจ็ดอืมใหม่ดัชชี่ plus
จานเยอะขนาดนี้ใหม่สไลด์เอ็กซ์ตร้าด้วยเลมอนและมะนาวเขียว ช่วยขจัดคราบมันและล้างจานได้มากกว่าห้าเท่าคุ้มค่าประหยัดใหม่สไลด์เอ็กซ์ตร้าล้างจานได้มากกว่าห้าเท่า
ตื่นตีสี่ไปถ่ายโฆษณา
ถึงเวลา Fisherman's Friend Sugar Free Mint เข้ม เย็น สดชื่น Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Cool Menthol สามพลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Check หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวย มั่นใจไร้รังแค Clear
สิ่งสกปรกตกค้างบนผิว ปล่อยไว้ไม่ดีแน่เซนกา Perfect Whip สะอาดลึกแม้ พี เอ็ม สองจุดห้า ผิวดูใส นุ่ม สดชื่น ใหม่เซนกา Perfect Whip Berry Bright พิเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เซนกา
ใครคือตัวการลับ สิ่งสกปรกในถังซักผ้านี่ก็ตัวทำผ้าเหม็นเลย จัดการด้วยดาวนี่เจลบอลซักผ้า ด้วยเทคโนโลยี Odor Block ช่วยขจัดกลิ่นอับติดเสื้อผ้า
ผ้าไม่เหม็นแล้ว สะอาดหอมดาวนี่ซักผ้า
Mitsubishi Xpander ขยายความสุข ขยายโอกาสการเป็นเจ้าของกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปี และอีกมากมาย สุขได้แบบไม่ต้องเลือก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition ฟังจีนอกโซลูชันคีโตโคนาโซล สองเปอร์เซ็นต์สเปรย์ขจัดรังแคบรรเทาอาการคันศีรษะมีวางจำหน่ายแล้วตามร้านขายยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ท่านผู้ชมครับ